กลับสวัสดีค่ะ รายการ Time Out กลับมาพบอีกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านสามารถติดตามเราได้นะคะ จากช่องทางในโซเชียลมีเดียต่างๆที่ขึ้นอยู่ณหน้าจอขณะนี้นะคะ รวมทั้งผู้ที่เป็นเพื่อนใน Facebook ของดิฉันก็สามารถเข้าไปใน Facebook ของตัวดิฉันได้ แล้วก็รายการตื่นตื่นตื่นหรือ Benz Thonglor Lifestyle นะคะ ก็ติดตามเราได้ในช่องทางต่างๆเหล่านี้นะคะ ซึ่งเราก็จะพยายามทำให้กว้างกว้างขวางขึ้น เพื่อที่สิ่งที่เราพูดเนี่ย อาจจะฟังเป็นเรื่องเล็กๆ อาจจะฟังเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย วัตถุประสงค์ของรายการเนี่ยเราอยากให้สิ่งเล็กๆเหล่านี้ค่ะ มันสามารถจะนำมาสร้างสิ่งใหญ่ๆ เป็นประโยชน์ใหญ่ๆให้ เพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งแขกรับเชิญที่ยังอยู่กับเราในวันนี้คือครูปิ๋มเนี่ยนะคะ เน้นไปที่การสอน เอ่ออนาคต ของของของชาติแล้วกันค่ะ ใช้คำนี้ อนาคตเล็กๆ แต่อนาคตเล็กๆเนี่ยอีกหน่อยเขาจะเป็นเจ้าของ อนาคตใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นดิฉันถึงพูดว่าสิ่งเล็กๆเราไม่ควรจะมองข้าม เพราะเราต้องสร้างสิ่งเล็กๆนี้ให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะน้องปิ๋มค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
เราพูดค้างกันไว้ในประเด็นที่พี่โปรยไปเมื่อกี้นี้ว่า
ค่ะ
หนูก็เริ่มสอนเด็ก
ค่ะ
แล้วก็เริ่มปรับตัวเอง แล้วก็เริ่มที่จะกลายเป็นว่า เอ่อ ด้วยสถานการณ์ที่บังคับ ก็เลยทำให้น้องปิ๋มเองก็ต้องมานั่งเป็นคุณครูปิ๋ม
แบบ
ที่สอนเปียโน คุณครูปิ๋มที่สอนร้องเพลง คุณครูปิ๋มสอน art พี่เชื่อว่าหนูอ่ะไม่ได้สอนแค่นั้นหรอก หนูดูเด็ก แล้วหนูกำลังใส่อะไรบางอย่างให้เขาด้วยซ้ำ เวลาที่เขาเริ่มหลุด เขาไม่สนใจแล้วหนูปรับ
ค่ะ
ด้วยความรู้ที่ หนูมีที่พี่เชื่อว่า ความที่สนใจการปฏิบัติธรรม สนใจการเจริญสติอะไรพวกเนี้ย พี่เชื่อว่าอยู่ดูทั้งตัวเองแล้วอยู่ก็อยู่ดูเด็กด้วย พี่พูดผิดหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจค่ะ
ค่ะ พูด พูดถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
เนื่อง เนื่องจากว่า เอ่อ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ย ปิ่มเองเนี่ย ได้มีโอกาสสอนเด็กผู้ใหญ่ แล้วก็สอนเด็กที่ เอ่อ เอ่อ มีความหลากหลาย คือเด็กพิการซ้ำซ้อน เด็กที่อาจจะเป็นเด็กพิเศษ ออทิสติก
อือหือ
เด็กดาวน์ซินโดรมเด็กเป็นไบโพล่า
อือหือ
เด็กเป็นติดอ่างอะไรเงี้ยครูครูปิ่มสอนมาหมด
อือหือ อือหือ อือหือ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ โอกาสเหล่านี้ที่เราได้ ได้ไปสอนเด็กพวกนี้เนี่ยก็เป็นครูของเรา
อืม
ปิ่ม
คือดิฉันจะจะแทรกนิดนึงนะคะ คือผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงหน้าของดิฉันเนี่ยนะคะ จะชมกันเกินไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบ คือมีจิตใจที่งดงามมากๆด้วย ที่พูดว่าไปสอนเขาเนี่ย ไปสอนเพราะว่าจริงๆอยากที่จะสร้างกุศลให้กับตัวเองนะคะ เพื่อที่จะทำให้สังคม และในเวลาเดียวกันก็ด้วยจิตที่แบบอยากจะเป็น จิตที่ช่วยเหลือสังคม ซึ่งพี่เรียกว่าจิตกุศล
ค่ะ
เพราะว่าเราเรียนเราศึกษาธรรมะกันมาขนาดนี้เราไม่ได้สนใจเรื่องการได้บุญได้อะไรหรอก แต่พี่เชื่อว่าหนู
ค่ะ
purify อ่ะ ขัดเกลาจิตใจมาจนหนูอยากจะช่วยคนด้วย จึงเป็นไปสอนคนที่มีหรือเด็กที่มีปัญหาต่างๆพี่แทรกนิดเดียวอยากจะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
เรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่ามันงดงาม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พอ พอเรามีโอกาสได้สอนเด็กหลายๆคนที่ด้อยโอกาส เราก็ เอ่อ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้สอนแล้วผ่านไป คือเด็กเหล่านั้นเนี่ยก็เหมือนกับมาเป็นครูของเรา พอเรา เราเจอเด็กที่เราสอนที่เป็นเด็กปกติที่เป็นเคสยากๆเนี่ย ก็เลยทำให้เด็กเหล่านั้นเป็น เป็นครู
ค่ะ
เพื่อที่เวลาที่เด็กที่เราสอนทั่วๆไปยากเนี่ย เราก็จะดึงตัวอย่างขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่นเด็กบางคนเนี่ย เอ่อ ที่ผมเคยสอนแล้วยากๆคือ ใช้เท้าขึ้นมาเล่นเปียโนแบบเล่นๆ
ว้าว
ซึ่ง ซึ่งเราก็แบบว่าตกใจนิดนึง
อืม
แล้ว แล้ว แล้วปิ่มก็เลยบอกว่าหนูรู้ไหม การที่หนูมีมือสองมือเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เพราะครูเคยสอนเด็กที่ไม่มีแขนมาก่อน
อืม อืม
แล้วเขาต้องใช้เท้าทำอะไรจริงๆ
อืม
แล้วมันลำบาก
อืม
คุณครูให้หนูเลือก
อืม
ว่าตอนนี้นะ ตอนนี้หนูจะใช้มือที่หนูมีอยู่สองมือ หรือหนูจะใช้เท้าดีดเปียโนกันแน่
อืม
เพราะว่ามันฝึกแล้วครูว่ามันยากนะ
ยากกว่ามือนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วแล้วเด็กก็เหมือนกับ
อืม
เด็กก็ฟังแล้วบอกว่ามีเด็กแบบนั้นด้วยเหรอ ก็เลยบอกว่าเด็กบางคนเนี่ยไม่รู้จักเด็กพิการนะคะเด็กบางคนไม่ได้รับการปลูกฝังมา
อืม แน่นอนอย่างอย่างอย่างอ่ะพูดแล้วมันทำให้พี่คิดเหมือนกันว่าพี่
เพราะว่าถ้า ใช่ใช่ว่าเหมือนแบบเด็กบางคนไม่รู้ว่าอ้าวคนไม่มีแขนได้ด้วยเหรอ
อืม อืม
เราก็ต้อง เราก็ต้องคุยกันยาว แต่ว่าดีใจที่เขาถามขึ้นมา
อืม
เพราะเรามีโอกาสได้ ได้ไป ไปพบเจอแบบหลากหลาย แล้วเราก็ได้มาเล่าให้ลูกศิษย์เราฟังเพื่อเปิด
อืม ตายน่ารักจังอืมค่ะ
เปิดสมองเขา เขาก็ไม่ใช้เท้าอีกเลย
เห็นไหมโดยไปแก้ปัญหาให้ลูกชาวบ้านเขาเฉยเลยอย่างเงี้ยอืม
เลิก แล้วเขาก็ถามว่าแล้วพวกนั้นใช้ชีวิตยังไง ก็เลยบอกว่าเกิดความสนใจ
เกิดความสนใจขึ้นมาอืม
แล้ว แล้วปิ่มก็จะยิงเข้าเรื่องก็คือ เอาไหม ปีนี้ครูจะทำคอนเสิร์ตการกุศลนะ
ค่ะ
แล้วเอา เอาเงินที่เราร้องเพลงจากการขายบัตรคอนเสิร์ตของเราไปช่วยให้เขาได้ไปเที่ยวทะเลเอาไหม
อื
เขาก็บอกว่า
ม
ได้ทำ
อืม
อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าปิ่มก็มีหน้าที่ไม่ใช่เป็นคุณครูสอนร้องเพลงอย่างเดียวแล้วค่ะ ไม่ได้เป็นคุณครูสอนดน เอ่อ เปียโนหรือ art อย่างเดียวละ ครูปิ่มมีหน้าที่ที่จะปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งการให้
อืม
ให้ลูกศิษย์ตั้งแต่เล็กๆ
อืม
คือถึงแม้ว่ามัน มันจะ มันจะค่อยๆ ปิ่มว่ามันค่อยๆผลิบานในใจเขา แล้วพอเขาเรียนกับเราไปเรื่อยๆ เขาเห็นว่า เออ ปีนี้เราจะร้อง ร้องเพลง เอา เอา เอาเงินไปช่วยใคร คือคำถามแค่เนี้ยที่มันสะท้อนกลับมาเนี่ย ปิ่มรู้สึกว่ามัน มัน มัน มันได้ผล มันจะผลิบานในชีวิตเขา ไม่ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าจะถามว่า เออ เราเราจะเราจะร้องเพื่อที่จะให้เก่งกว่าคนนั้นดีไหมหรือเราจะเด่นกว่าคนนั้นดีไหม
นั่นแหละคนคนคน คนละ mindset เลยคนละเรื่องเลยอืม
มันมันไม่ใช่ครูปิ่มไม่ได้เซตอย่างนั้นให้ลูกศิษย์
อืมอืม
การที่เรายืมเพลงของของเอ่อศิลปินมา เราทำให้ดีการที่เราร้องเพลงเพราะให้ตัวเราเป็นบุญกุศลที่เราจะได้ยินให้มีความสุขในตัวเรา
อืม ค่ะ
และการร้องเพลงเสียงเพราะ
อืม
ของเราไปให้พ่อแม่ที่จ่ายเงินมาให้เราเรียนร้องเพลงก็เป็นบุญอีก
อืม
แล้วพอเราทำคอนเสิร์ตร้องเพลงเพื่อนำเงินไปช่วยให้เด็กที่ด้อยโอกาสได้ไปทะเล
อืม
ได้ไปซื้อแว่นตาให้คนอื่นให้ให้แบบให้ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยปิ่มก็จะคอยคอยหาโครงการ
อืม
เด็กๆก็จะมีความรู้สึกว่ามีเป้าหมายว่าอ่าฉันเรียนร้องเพลงไปเพื่อ
อืม อืม
สิ่งนี้แต่ว่ามันยังอยู่ในครรลองของการให้
อืม อืม
ซึ่งปิ่มก็คิดว่าทุกอย่างมันจบแล้ว
สวยงาม
หน้าหน้าที่ของปิ่มก็คือจบตรงนั้น
สวยงาม น้องปิ่มรู้ไหมพี่อยากจะแชร์จริงๆมันไม่ใช่รายการธรรมะหรอกนะ
ค่ะ
แต่ว่าที่น้องปิ่มพูดเนี่ยมันคล้ายๆกับสิ่งที่พี่คิด แล้วก็ตลอดชีวิตพี่สามสิบกว่าปีที่พี่ทำเรื่องพระพุทธศาสนาเนี่ย พี่ก็มองคล้ายๆหนูเนี่ย คือได้นิดเดียวก็ยังดีแล้วพี่ก็เคยพูดว่ามันเหมือนกับเราปลูกสปราวต์อะปลูกตุ๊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 กไปเรื่อยๆค่ะหย่อนเมล็ดพันธุ์ไปเรื่อยแล้วเสร็จแล้วเขาจะโตหรือไม่โตจะงอกหรือไม่งอกแต่มันยังมีที่เมล็ดพันธุ์ที่มันงอกขึ้นมาบ้าง
ค่ะ
มันก็ค่อยๆโตขึ้น คุณแม่พี่บอกว่าลูกรู้ไหมลูกทำอ่ะเหมือนกับลูกอยู่ในน้ำทะเลอ่ะแล้วก็มีมีทะเลกว้างใหญ่มากแต่ลูกมีของลูกเท่านี้ แล้วลูกก็พยายามกวาดไอ้น้ำทะเลตรงเนี้ยให้มันเป็นน้ำจืด พี่ฟังคุณแม่ตอนนั้นแล้วพี่ก็ มีน้ำตาไหลนะคะมีการรู้สึกว่า ทำไมแม่เข้าใจเราจัง ทำไมแม่ส่งเสริมเราจังให้เราเข้าใจสิ่งเหล่านี้เราเราเราอาจจะได้เมล็ดพันธุ์ ในการที่คิดแบบนี้จากครอบครัวเราก็ได้อันนี้ไม่ทราบน้องปิ่มได้จากไหนพี่ไม่ทราบ แต่ตอนนี้สังคมไทยเดี๋ยวเราจะพูดกันในครั้งหน้าเพราะว่าเวลาไม่พอให้น้องปิ่มมาแชร์ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฟังว่า
ค่ะ
ในครั้งหน้าเราจะพูดกันเรื่องว่า ทำไมหนูถึงคิดแบบนี้ ทำไมหนูถึงมีเขาเรียกว่า แรงบันดาลใจที่แบบสวยแบบ aspiration ไม่ใช่ inspiration
ค่ะ
งดงามอยู่ในใจแล้วอยากทำ มันมาจากไหนซึ่งอย่างพี่เนี่ยพี่พี่ไม่ถามว่ามาจากไหนเพราะว่าในทางพระพุทธศาสนาเขาเชื่อว่า มันเกิดจากการ cultivate การปลูกฝัง
ค่ะ
เออเราเกิดมาเรามีของเรามาหรือไม่อาจจะแล้วแต่ค่ะมันก็ไม่ได้มีเมล็ดพันธุ์
ค่ะ
ที่จะทำให้มัน grow ทำให้มันโตขึ้นใช่ไหมคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาคุยกันในครั้งหน้าว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วเราจะไม่ถูกตราหน้าจากสังคมว่าเรามานั่งประกาศ คุณงามความดีของตัวเราเองว่าเราทำเพราะว่าเราอยากเห็นสังคมดีเราอยากซึ่งตอนนี้สังคมไทยเขาเป็นสังคมที่อย่ามาพูดเรื่องความดีคุณงามความดีมันฉันรู้สึกเธอจะเป็นประมาณคล้ายๆสลิ่มอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
ซึ่งพี่ก็โดนนะคะที่พูดนี้โดนมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เออก็เลยทำให้พี่หยุดพูดธรรมะไปพักหนึ่งเพราะว่าเออไม่อยากที่จะให้สังคมไทยเนี่ย พูดอะไรที่มันเป็นอกุศลมากไปกว่านี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะกลับมาทำนะคะเพราะว่าตอนนี้ใจมันเริ่มเข้มแข็งขึ้นว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ทำเลยเนี่ยก็จะใครล่ะจะทำ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่คำถามว่าแล้วฉันไม่ทำแล้วใครจะทำไม่ใช่ตรงนั้นนะว่ามันมีคนทำเยอะแต่ว่าในความรู้องค์ความรู้ที่เรามีองค์ความรู้ที่ครูปิ๋มมีเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างเราเอาแค่ไม่ได้ทะเยอทะยานเกินความสามารถของเราแต่เอาแค่ความทะเยอทะยานในความสามารถของเรานะคะวันนี้รายการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Time Out หมดเวลาลงอีกแล้วค่ะยังคุยกันไปไม่ถึงไหนเลยพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะใน episode ที่ต่อจากนี้ค่ะกราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ